อ่าครับผมอันนี้เป็นเครื่องของคุณวินัยนะครับ คุณวินัยอยู่ชลบุรีเนาะ เป็นเครื่องนิวเวสครับ ก็คือ เอ่อมางวดนี้ครับ รู้สึกจะเสียหายเยอะนะครับ <laughs> แข็งเครื่องแตกนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแข็งเครื่องให้ใหม่เลยนะครับ แข็งเครื่องมันแตก ทีนี้ ชุดเสื้อสูบ ชุดเลือกเสื้อสูบไอ้ตรงที่ว่าโมโนเทียนนะครับ ตรงนี้นะ เกลียวมันสึกนี่ครับ ตรงนี้มันสึก แล้วก็รู้สึกว่าระบบแรงอัดของเรือยนต์มันก็จะรวมๆไปหน่อยแล้วนะครับ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ไอ้ไอ้เกลียวตัวนี้มันเสียนะครับ ถ้าจะให้มันดีก็มีอยู่สองวิธีหนึ่งก็คือไปตับตับเกลียวแล้วก็ใส่เกลียวฝังเกลียวทองเหลืองใหม่นะครับ แต่ว่าผมไม่มีอุปกรณ์ตัวนั้น วิธีที่สองก็คือเปลี่ยนชุดสูบลูกสูบใหม่ใหม่หมดเลยครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำเป็นวิธีที่สองจะดีกว่านะ เพราะว่ามันจะได้ ในเรื่องไอ้ของใหม่ด้วยครับ ได้พวกเสื้อสูบใหม่แล้วก็ลูกชุดลูกสูบแหวนใหม่อะไรใหม่ มันก็ จะได้ฟิตขึ้นนะเนาะ ก็เปลี่ยนชุดเสื้อสูบจะดีกว่านะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ ผมจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ คุณวินัยครับ ตัวนี้ครับกัดไอ้แกนเพลาตัวนี้ครับเพลาก็เบี่ยง เดี๋ยวตัวนี้ผมจะแถมให้เนาะนะครับ เพราะว่าคุณวินัยก็เป็น เอฟ ซี แล้วเป็นลูกค้าดีเด่นบุย <laughs> นะครับลูกค้าพี่พี่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมผมไม่คิดตังค์นะ ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่า จะคิดตังค์เอาบางส่วนครับผมตัวนี้ผมอาจจะจะคิดตังค์อยู่ครับแข้งเครื่องแล้วก็พวกชุดสูบจะคิดตังค์อยู่เนาะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวไหนผมจะคิดบ้างจะคิดตังค์หรือว่าไม่ไม่ไม่คิดตังค์เนาะครับ ส่วนท่อลมโคลีนะครับ ผมก็ทำการ ทำให้ใหม่เลยดีกว่านะครับ ตัวนี้คือคือตัวที่ว่าผมทำขึ้นมาใหม่ครับตัวแข้งใหม่แล้วก็ชุดสูบใหม่ เพลาเบี่ยงก็คือคือตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ผมก็เดี๋ยวผมแถมให้ฟรีครับผมไม่คิดตังค์นะครับสำหรับไอ้แข็งเครื่องพลาสติกตัวนี้ตัวสีขาวนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเก่าก่อนเนาะนี่คือตัวเก่าครับ ตัวเก่า ก็คือมันรู้สึกสภาพมันจะตรงเกลียวตรงอะไรมันรู้สึกมันจะ หมดสภาพเยอะแล้วครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ราคามันไม่แพง แต่ว่าเหมือนที่พูดฟังเมื่อกี้ครับ ตัวนี้ผมแถมไม่ฟรีครับนะแถมไม่ฟรีครับผม ก็ไม่ใช่ว่าแถมให้ทุกคนนะครับ ลูกค้าอย่าเข้าใจผิดนะครับ เป็นบางคนเป็นบางกรณีนะครับ เป็นบางกรณีนะครับ เป็นคนๆไปเนาะ <laughs> มันมีอะไรที่ว่าต้องคุยกันเยอะนะครับเนาะมันมีอะไรที่ว่าพิเศษนะครับเนาะโอเค ตามนั้นเนาะ อืม อันนี้ก็ทำเกือบเสร็จแล้วครับ ก็เหลือแต่ ประกอบ เออ ไอตัวนี้เสียนะครับ คุณวินัยเดี๋ยวให้ดูลืมไปตัวละนี่ครับ ชุดปั๊มมันเล็งโซ่นะครับ ที่บอกว่าน้ำมันหล่อโซ่มันไหลออก จนเปียกจนหมดครับ ก็คือไอ้มันไอ้ตรงนี้มันจะมีจุกลูกยางสีดำเนาะ พอดีว่าจุกลูกยางตัวนี้มันมันหลวมแล้วมันก็หลุดออกมาครับ ก็เลยเปลี่ยนชุดนี้ใหม่เลยดีกว่าครับ เพราะว่ามันมันไม่แพงครับราคาไม่กี่บาทไม่ไม่ถึงร้อยครับตัวนี้เนาะก็เปลี่ยนใหม่เลยเนาะเอาเอาให้ดีเลยครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปอธิบายยังไม่จบครับ ท่อลมคลีนี้ผมใช้ของใหม่แล้ว แล้วก็ผมทำการ ดัดแปลง ไปให้พร้อมเลยครับนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ร้อยให้ขาดค่อยส่งมา ก็คือผมทำทำให้ก่อนหน้าเลยครับ ตัวนี้คือของใหม่นะครับ ผมใส่แหวนสองชั้นให้ครับ แล้วก็ เคลือบกาวอย่างแน่นครับ กาวเคลือบพลาสติกนะครับนะเคลือบกาวตัวนี้ให้อย่างดีครับผม ครับ โอเค ตัวนี้ทำให้ใหม่อย่างดีเนาะ อืม ครับทำการประกอบเรียบร้อยครับ อ่า ก็เหลือไม่กี่อย่างนะครับ ส่วนคาบูนะครับ คาบูนี่ ก็ต้องเปลี่ยนชุดปั๊มใหม่เนาะอืม นี่ครับ ชุดปั๊มก็หมดสภาพครับเห็นไหมครับ หมดสภาพแล้วครับตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ส่วนคอยไฟก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ก็ใช้ตัวเดิมคอยไฟ พวกจานไฟ ครับ จานไฟก็ยังใช้ได้อยู่ครับ จานไฟก็ยังดีๆอยู่ครับ ใช้ได้ครับ จานไฟพวก <coughs> นี่คาร์ดแผ่นคาร์ดใช้ใช้ได้หมดครับ ตัวนี้เออคุณวินัย นึกนึกอยากจะเปลี่ยนเป็นสเตอร์แหวนไหม ถ้าถ้าคุณวินัยดูคลิปลองทักมานะครับ ถ้าเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนให้ครับ หรือว่าจะใช้ตัวเดิมครับ ถ้าใช้ตัวเดิมก็จะเป็นสเตอร์เฟืองตัวนี้ตัวเดิม หรือถ้าอยากใช้เป็นแหวนก็ก็บอกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปวันนี้เลยครับเนาะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะซ่อมต่อนะครับ ถ้าบอกทันก็จะเปลี่ยนได้ทัน ถ้าถ้าบอกช้านะครับผมก็จะใส่ตัวเดิมเนาะ <laughs> ตามนั้นเด้อตามนั้นเด้อ โอเคครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวเก่ายังดีๆอยู่ ใช้ตัวเดิมดีกว่าครับ อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูผมดูก่อนครับ ดูก่อน ตัวนี้มันก็ไม่กี่บาทบางทีอาจจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยก็ได้เนาะ มันมันไม่แพงครับ มันไม่แพง ราคาไม่แพง แล้วก็ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะดูให้ครับ วันนี้น่าจะข้ามแล้ว สปริงข้างในน่าจะขาดหรือหัก ผมคิดว่าสปริงตัวนี้น่าจะหักครับตัวใหญ่เนี่ยตัวบนเนี่ย มันน่าจะหักแล้วครับ เดี๋ยวปิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เนาะ ครับผม หมดหรือยังครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับโอเคครับก็ ทำคลิปแจ้งให้ทราบนะครับนะ เผื่อคุณวินัยดูคลิปวิดีโอนี้นะครับครับ ก็ประมาณนี้ครับได้ของใหม่ไปใช้เนาะใช้ได้ยาวๆครับผม เสื้อสูบก็ยังเป็นของมันเหมือนเดิมครับนี่ครับผมเนี่ยนิวเบส เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเห็นหรือเปล่าครับนี่ครับผมทางออกกล้องโฟกัสนะครับผม เป็นเสื้อสูบนิวเวสแท้นะครับนี่นิวเวสนะ โอเค ตามนั้นเนาะ อ่ะครับก็ ประมาณนี้ครับผมอ่าครับครับ การเปิดตัวไปเรา คือก็วิธีมันความนี้นะครับ นี่นะครับ ความที่เราความก็ถูกเลย